คนเขาเบื่อวอลแคนนี้ มีหลายคนเหลือเกิน อืม headshot you know ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมยังเห็นซองตัวเนี้ยยังมีคนเล่นอยู่บ้างนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ อันนี้ใช้คำว่าไม่ค่อยได้เห็นหรือไม่เห็นเลยก็ว่าได้สำหรับตัวผมนะ แต่ถ้าสำหรับคนอื่นหรือคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟตอนนี้ก็อาจจะเห็นกันแหละนะครับ แต่ว่าคือมันเห็นไม่บ่อยเท่าแต่ก่อนอะจริงๆนะครับ กับซอง SPAS ในตำนานครับผม ก็คือ damage ตัวเนี้ยมันใกล้กับซองควงมากเลยนะครับ ซองควงเนี่ย damage สองร้อยเจ็ด แต่ว่า SPAS เนี่ยคือ damage อยู่ที่ สองร้อย นะครับผม และที่สำคัญนะครับกับ SPAS สิบห้า เอ็ม เอส ซี เอ่อก็ SPAS ที่เรียกได้ว่าติด scope แล้วกันนะครับ ซองตัวนี้เนี่ย อืม อันเนี้ยไม่เห็นเลย <laughs> อันเนี้ยไม่เห็นคนเล่นเลยนะครับ เออ แล้วด้วยความที่เกมเขาก็แจกบ่อยเหลือเกินผมมาลบบ่อยมากนะครับ เอาจริงๆผมมาลบบ่อยมาก โดยเฉพาะไอตัว SPAS สิบห้า อี บี ไฟฟ้าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ตัว SPAS อี บี นะครับ อีเวนต์นะครับ ย่อมาจาก อีเวนต์นะครับ ได้เวลาเซตฉายาและตัวละคร ตัวละคร ตัวละครเริ่มสองปกติ แล้วก็เบเล่ซัมไฟแหละ เพราะว่าคนในช่องเราชอบนะครับ เพราะคนในช่องผมชอบ อ่า ฉายา เฮ้ย ฉายานี้ก็ลั่นแล้วนะจริงๆ วันก่อนเล่นฉายาสไนแล้วมีดมาก็โอเคเลย อ่ะ โอเค ไป พร้อมลุย ไปครับ มาลุยกันเถอะพวกเรา อืม อืม เห็นข้างบนป่ะ มีครับ ปล่อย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  ไกลไปผมยิงไม่โดน ก็ว่าอยู่ไปไหน เราคนก็มาครับ โอ้โห อย่างลั่น จริงๆก็ไม่ได้จะมาทำคลิปเล่นปืนเก่าๆอะไรหรอก จริงๆผมก็ สังเกตการณ์อยู่ตลอดนะ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรเงี้ย วอลแคนอ่ะ คนเริ่มดูน้อยลง ก็เลยทำให้คิดแบบว่า เอ้ย คนเขาเบื่อวอลแคนหรือเปล่า แต่ผมพูดตรงๆอะนะ คลิปวอลแคนอ่ะยังมีอีกนะครับ ยังที่ที่ยังไม่ได้ลงอ่ะยังมีอีก น่าจะสามสี่คลิปเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆ เออ แต่แบบคนเริ่มดูน้อยลงอ่ะ ก็เลยทำให้แบบว่า เอ้ย วอลแคนเขาเบื่อหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เรามาเล่นพวกปืนเก่าๆดูไหม เผื่อคนดูแบบชอบอะไรเงี้ยนะครับ เออ แต่ผมลืมบอกไปว่าตอนตัวนี้มันซูมได้แล้วนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูคลิกขวานะครับ นี่นะ แป๊บนึง จำผมได้ไหมที่ทางในด่านได้ล็อก ผม ผมอยากจะบอกว่า ชื่อ วาย เอ็ม หนึ่งสองสามสาม นี่ อ๋อ จำได้ละ วาย เอ็ม หนึ่งสองสามสาม นี่มีหลายคนเหลือเกิน เออ มีหลายคนเหลือเกิน อืม headshot you know แต่ว่าซองตัวนี้ผมรู้สึกว่า ระยะไกลนะเล่นลำบากหน่อย ก็แง่นะมันก็คงจะแบบ ไม่ได้กระจุกเท่าซองควงซองซอมบี้อะไรขนาดนั้น นะครับ นี่ เห็นอย่างนี้นี่เฟี้ยวจัดเลยนะจริง โอ้โห เห็นปะระยะไกลนี่คือแบบลำบากเลยครับ นี่ แต่เล่นมาพักหนึ่งแล้ว สังเกตหลายรอบแล้ว รู้สึกมันลั่นหัวได้จังเลย เฮ้ย ยิงโดน ยิงต่อได้นะ ไม่น่าหยุดเลย โอ้โห หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดไม่ตาย หนึ่งเม็ด ขออนุญาตเหล่านะจ๊ะ อือหือ อู้ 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 ใครเห็นก็ไม่รอด แต่ว่าผมก็ยังรอดนะจ๊ะ อืม ใจเย็นพี่ชาย สุดมันน้อยเด้ เสียงมันยิงมันดังซุบซับซุบซับดีว่ะ จริงๆนะ อ่ะ เล่นตัวนี้มาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเล่น นี่ เล่นตัวย้อมสีเลย ผมไม่เล่นตัวดั้งเดิมนะ เพราะว่าตัวดั้งเดิมก็ มันก็มีนะ แต่ว่ากระสุนมัน มาดิกูจะวัดตอนไหน หาวัด หาวัดสุดๆเนี่ยอย่าไปวัดเลยนะแบบเนี้ย อ่า นี่ไงไปวัด นี่ไงก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมผมยิงเขาไม่โดน ผมว่ามันต้องโดนนะเว้ย ด่านเนี้ย ระวังไว้เลยรถไฟเนี่ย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 ระวังไว้ นี่ยิงธรรมดาพอ <laughs> เออยิงธรรมดาพอ ไม่ใช่ผมยิงสับยิงสับไปไม่ได้ <laughs> เออไอ้ตั้งค่าของผมมันมันเล่นลำบากไง มันก็กดได้แหละแต่มันกดลำบากอ่ะ ผมไม่อยากกดไง ไอ้ตั้งค่าคลิกซ้ายคลิกขวาอ้าวเกะอืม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  โอ้ย ถ้าตัวไม่อึดก็คงไม่รอดนะสิ อย่างเงี้ย เฮ้ย โอเค เอ็ก เอ็ม เจ็ด นะครับ ซึ่ง โดนช้อนเลยเมื่อกี้ อืม พี่ก็โหดเกินพี่ มาแล้วครับ นี่นี่ นี่นี่ ไปจ้าโอ้โห เอ้ยอ๋อ โดนนัดเดียวเหรอ อย่างเงี้ยซองสเปซ เฮ้ย นี่ไงเรียบร้อยระวังไว้รถไฟเนี่ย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  ก็เพิ่งบอกกับคนดูไปเองว่าต้องระวังนะรถไฟอ่ะ เออ มันคือรถไฟใช่ป่ะหรือเป็นรถรางวะมันมันคืออะไรครับผม รถรถอะไรสักอย่างอ่ะผมเรียกรถไฟอ่ะ <laughs> โดนเลยโดนเลยโหจังหวะนี้หัว หัวผมเริ่มร้อนนะฮะไม่ได้ไม่สบายนะโมโหนะตอนนี้เอ้ย หยอกเล่นหยอกเล่น นี่ headshot you know เฮ้ยผมว่ามา โอ้ ตัวเขาอึดหรือซองผมเบาฮะ กลับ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 ว้ายว้ายว้าย เอออู้ทำไมโหดกันเทวะฝากด้วยครับ ฝาฝากด้วย <laughs> เจอเดี๋ยวเจออย่าอย่าอย่ารอบนี้ผม อยู่กับฟางฟ้า โอ้ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเฮ้ยทำไมหนึ่งนัดไม่ร่วง เฮ้ยเลิกเล่นได้แล้ว เอาจริงแล้วว่ะคนดู เอาจริงแล้ว เลิกเล่นได้เลิกเล่นแล้วนะคนดูดูอยู่เออเลิกเล่นได้แล้วนี่เอาว่ะเอาจริงว่ะเอาจริงก็มาจริงๆผมเอาจริงตลอด <laughs> แต่นี่สู้เขาไม่ได้ว่ะ โอ้โหคือ สองสามคิวตายสองสามคิวตายทั้งนั้นอืมมีคนโดนรถไฟแล้วครับเมื่อกี้ แหมนายก็เป็นผู้โชคดีเป็นเหมือนกันนะเนี่ย เข้าไปหนึ่งเม็ด ใส่กระสุนให้พร้อมแล้วกันว่างๆ สวยโอ้โหใครสับซองควง อย่างโหดหลายโอนิจัง เฮ้ย โอ้โห เล่นโป่งเล่นโป่งน้ำใช่ไหมอืมงั้นนายเอาถังแก๊สคืนไป เป็นด่านที่มันกว้างจริงๆนะเป็นด่านที่แบบ เหนื่อยหน่อยเอาเวลาวิ่ง คือแบบ มันกว้างดีครับ โอ้โหกี่นัดพี่ เฮ้ย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบ โอ้โหหัวห้องโคตรน่ารักอืมชื่ออะไรเนี่ยเทนี่เหรอมิสเตอร์เทนี่ใช่ไหมเทนี่หรือเออเทนี่ถูกแล้วน่าจะเทนี่เทนี่นายเหรอ โอ้น่ารักที่สุดโอ้ยขอบคุณครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับผมกับอ่าหอสมุดนะครับก็หัวห้องน่ารักแบบนี้ก็ไม่ต้องย้ายห้องแล้วครับก็ เล่นกันต่อเลยนะครับเพราะว่าหัวห้องน่ารักที่สุดนะครับอย่างนี้นี่ เราไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี headshot you know เนี่ย แรงนะเมื่อกี้แรงนะ แรงนะ ทำไปเล่นไป ไม่โอ้โห ดีนะเลือดไม่น้อยนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอคนเข้าเกม อุ้ยตัวพิบตัวพิบออกมาเลยระหว่างนี้เราก็รอคนเข้าเกมมาก่อนนะครับ อือหือดังปิ๊งไม่อยากได้นะครับ assist เนี่ย ไม่อยากได้นะครับบอกไว้ก่อนอ่ะระเบิดปาดักไว้ เอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ เบาพี่เบา เอ้ย หนีดีกว่า หนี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  ไม่วัดครับไม่วัดกับซอมบี้ครับไม่ได้ เราจะวัดกับซอที่โหดที่สุดใน pb ไม่ได้นะครับ <laughs> วัดไม่ไหวยอมยอม บอกเลยว่าหนีโหทำไมมาแต่ฝั่งนี้กันเยอะจัง เฮ้ย เกมแจกใช่ไหมเนี่ยพวกโป่งน้ำเนี่ย ไม่เขาปากันเยอะจัง แล้วคือตัวเดียวกันเลยนะอ๋อลืมไปช่วงนี้เข้าสงกรานต์ เฮ้ยเอ้ยอย่าดิ เขาต้องเดินมาหาผมแน่ตรงเนี้ย ผมไม่อยากนั่นเลยวะ อยู่นี่ดีกว่า โอ้โหเมื่อกี้ยิงหลายนัดกว่าจะตาย อือหือเรียบร้อย อ่าเดือไอ <laughs> ขอเหล่านะเพราะว่า กระสุนมันแค่หกนัดอะประหยัดได้ประหยัดนะครับ เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาคือแล้ว เอื้อ ต้องเล่นดีๆหน่อยอะซองตัวนี้คือแบบ กระสุนมันมันเขาเรียกผมรู้สึกว่ามันไม่เกาะกลุ่มเหมือนพวกไอ้สเปซกับซองทุยซองซอมบี้ อืมอยากหยิบซอมบี้มาซัดแล้วว่ะ จริงโอ้โอ้โอ้เฮ้ย เกินไปนะ เล่นเล่นงี้นี่ อย่างงี้ ซอมบี้สวนนะดี โอ้โห ว่าอยู่เสียงอยู่ไหน ต้องเอาต้องเอา เฮ้ยโป่งน้ำเหรอหืมหืม โอ้โหแป๊บนึงพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห มาเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันต้องเอาคืนแล้วมั้งอย่างเงี้ยหืมซอมบี้เหรอมาดิซอมบี้ใช่ป่ะ ซอมบี้ใช่ไหมหืมหลายรอบแล้ว ซอมบี้เหรอฮะมาดิซอมบี้เหรอโอ้ โห เปลี่ยนให้หรือเปล่านะครับเขาจะน่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่มันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่เขานะครับเฮ้ย โอ้โหน่ารักที่สุด แบบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวโดนยิงผมว่าเขาต้องมาล้วงผมที่รถไฟแน่เลยคือแบบ นั่นไงเห็นปะล่ะ คือแบบ เวลาอยู่รถไฟอ่ะเวลาโดนยิงจากรถไฟมันมันน่ารำคาญนะเว้ยเออมันน่ารำคาญนะเพราะรถไฟเนี่ยมันเป็นมุมที่แบบ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับเว้นแต่ห้องนั้นจะเปิด ระเบิดนะครับแต่ว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดระเบิดมันก็เล่นง่ายเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วง เฮ้ย เล่นไงกัน ผมยิงไม่โดนเหรอเมื่อกี้ โอ้โหหยิบซอมบี้มาซัดเลยอะไซก้าเขาไปไหนแล้ว ไซก้ายิงดีอยู่แล้วรู้เปล่า อืม โอ้โห โหดกันจังวะเดี๋ยวนี้คือแบบยิงเข้าหัวนิ่มมากยิงง่ายมากคือ คือแบบว่าโอ้โหมีแต่คนเถื่อนๆผมผมเลยมองว่าการยิงหัวยุคนี้นี่มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับจริงๆแล้วเขาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไหม เขาเปลี่ยนเป็นซองไซก้าแบบมันพอได้ยิน อันนี้ได้ยินหรือเปล่าครับอันนี้อยู่อยู่หลังผมปะ ไม่มีเนาะ เออ ไซก้ามันมันปืนดีนะเอาจริงๆแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นคน เริ่มเล่นกันเยอะแล้ว มันโหดกันจัง มันถึงเวลาที่ผมต้องเลิกเล่นปืนนี้ละ กระสุนก็น้อย ยิงก็พูดยังไงเดียไม่ได้กระจุกเหมือนพวกซองควงซองซอมบี้นะครับ มา มันถึงเวลาแล้ววะ เข้ามาคาคัดแต่คุยดี ภาษาญี่ปุ่นก็มา อะไรวะ โอ้พี่โลครับ ขอร้องนะพี่นะ พี่อย่าเดินมาหาผมนะพี่ผมบอกแค่นั้นแหละมาเด มาเด เวลาจริงนะเข้าใจปะ เย็ดแบบ เดมาเดได้เวลาจริงแล้วเข้าใจปะ อืม ฟิวเลย แค่ทำอะไรอ่ะ มิกกี้เหรอ ก็ว่าอยู่ <laughs> จับซะยศ ยศดาวใหม่ฝั่งนู้นที่ปิวเลย มันไม่ใช่ลูกซองแล้วมั้งอ่ะนั่นอ่ะ ไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ <laughs> ด่านนี้มันบั๊กผมลืม M Station อ่ะมันเป็นด่านที่ผมชอบนะ ด่านเนี้ยมันบั๊กไอตัวเหลืองเวลาสับเร็วๆอย่างเงี้ยก็นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm